มาดูครับตามสัญญาที่บอกว่าราศีไหนนะครับนะครับทั้ง สิบสอง ราศีที่มีโอกาสจะพบรักนะครับคนในเครื่องแบบ คุณจะชอบแบบไหนล่ะตำรวจทหารหรือแม้กระทั่งพี่ๆรปภผู้รักษาความปลอดภัย <laughs> เขาเรียกว่าเซ็กคิวใช่ไหมอากาศกาดอ่ะมาดูซินะครับอ่าผมจะเลือก สิบสอง ราศีก็ สิบสอง ใบไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มาดูซิราศีใดที่มีโอกาสที่จะพบรักกับคนในเครื่องแบบนะครับข้าราชการทหารตำรวจสีต่างๆนะครับยกเว้นสีเหลืองนะสีเหลืองไม่ได้นะผิดกฎ <laughs> อ่ะดูนะครับใบแรกครับดูนะราศีมังกรแปดถ้วยนะครับสงสัยราศีมังกรจะไม่ชอบนะครับแปดถ้วยก็เรียกว่าไม่ถูกโฉลกกับคนในเครื่องแบบนะครับมาดูนะคะราศีกุมครับนะครับได้ไพ่เจ้าชายดาบเดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าเจ้าชายดาบนี่ก็ไม่ใช่นะครับเจ้าชายดาบบอกว่าอาจารย์ฉันชอบแบบเขาเรียกว่านักธุรกิจ business ฉันไม่ชอบคนในเครื่องแบบอ่ะมาดูครับราศีมีนครับ The Moon โอ้โหตอนนี้แต่ละคนมักจะไม่มีอารมณ์มาเลือกความรักครับเพราะดูสิสีหน้ากังวลใจโควิดอย่างนี้อาจารย์จะมาดูนะครับอ่ะแต่บางคนอาจจะพบรักก็ได้มาดูซิราศีเมษนะครับเจ็ดเหรียญนะครับการเงินการทองอันนี้ก็เป็นไพ่โดดเด่นอยู่แต่ยังไม่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของข้าราชการแต่เป็นไพ่แบบเขาเรียกว่าซีสูงๆตำแหน่งสูงๆหรือว่าข้าราชการทหารตำรวจที่ยศใหญ่ๆนะครับมาดูครับราศีพฤษภนะครับได้อ่านี่แหละครับราศีพฤษภ Emperor เลยจักรพรรดิเนี่ยครับคนในเครื่องแบบเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพฤษภนะครับคุณมีดวงนะครับมาดูราศีต่อไปเมถุนครับได้ไพ่อะไรเจ็ดถ้วยฉันชอบศิลปินนะครับนักร้องซีรีส์เกาหลีอ่ะก็ว่ากันไปหรือว่าศิลปินไทยนะครับมาดูครับราศีกรกฎครับไพ่สิบเหรียญอาจารย์ราศีกรกฎขอเศรษฐีขอคนร่ำรวยขอนักธุรกิจเจ้าของห้องเจ้าของห้าง <laughs> เอาว่าไปนะครับมาดูครับราศีสิงห์ครับได้ไพ่ราชาถ้วยฉันขอคนใจดีใจบุญใจกุศลนะครับพ่อบ้านแม่บ้านกุ๊กเชฟเนี่ยฉันกินเก่งทานเก่งนะครับมาดูครับราศีกันครับได้ไพ่ Devil ตอนนี้ Devil ก็คือเจ้าชู้เป็นหลักเพราะฉะนั้นราศี กันก็บอกใครก็ได้นะครับเครื่องแบบก็ได้นะครับ Devil คือแบบทุกรสอ่ะเข้ามาหมดอ่ะรูปรสกลิ่นเสียงนะครับอ่ะมาดูครับราศีตุลได้ไพ่หกไม้เท้านี่ก็ไพ่ข้าราชการครับหรือว่าคนในเครื่องแบบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมีชาวราศีตุลเพิ่มมาอีกนะครับเพราะว่าหกไม้เท้าเนี่ยคนในเครื่องแบบนะครับมีโอกาสครับมาดูครับราศีพิจิกครับได้ไพ่ห้าดาบปฏิเสธเลยราศีพิจิกบอกว่าไม่เอาฉันชอบนะครับในสไตล์แบบอาจจะพ่อบ้านแม่บ้านว่ากันไปนะครับมาราศีสุดท้ายราศีธนูครับสามเหรียญครับเพราะฉะนั้นราศีก็ธนูก็ชอบเศรษฐีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีนะครับราศีพฤษภ กับราศีกันครับที่มีโอกาสพบรักกับคนในเครื่องแบบนะครับอ่ะต้องขอขอบพระคุณมากนะครับถึงเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองนะครับล้างมือให้สะอาดนะครับไปไหนแล้วแต่ไม่ไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงนะครับถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันชอบคนที่แบบสกปรกนะครับหรือว่านะครับมั่วหรือว่าทำอะไรที่แบบไม่ระมัดระวังตัวเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาใจใส่ตัวเองระมัดระวังตัวเองสวมหน้ากากอนามัยและไม่ไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงสำหรับวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอสวัสดีครับ ติดตามเคล็ดลับดีๆในรายการลายมือลิขิตชีวิตได้ที่ YouTube ช่อง thaithai channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ